ค่ะขอข่าว
ถามถึงเรื่องข่าวกับพอส
อืม
ที่ไปเที่ยวด้วยกันอะไร
ไม่ได้ไปด้วยกันพี่คือไปเจอกันค่ะพอสก็ไปกับเพื่อนพอสหนูก็ไปกับเพื่อนหนูไม่ได้เจอกันบ่อยด้วย ค่ะ
แต่ที่มันเป็นข่าวออกมานี่คือเป็นไปเจอกันทักทายพูดคุยหรือว่าร่วมโต๊ะ
เพราะบอกว่าเจอ
คือ
เต้นด้วยกันหรือยังไง
ไม่ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราไปเจอเพื่อนที่เป็น อยู่ในวงการเดียวกันอะไรเงี้ยมันทักทายกันปกติอยู่แล้วเวลาเจอคนอื่นมันก็ทักทายแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่คิดว่ามันจะเป็นข่าวแต่พอเป็นข่าวก็ไม่มีอะไรก็สัมภาษณ์ตามนั้น
เราเครียดไหมข่าวมันถึงกับว่าแบบนัวเนียกันในผับ
ไม่ค่ะไม่เครียดเลยอ่ะมันไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะเออแล้วอีกอย่างคือไม่ได้พิเศษด้วยค่ะไม่ได้เป็นแค่เพื่อนกัน
อืมคือเราไม่ได้
ส่วนตัวรู้จักกันอยู่แล้วไหมคะ
รู้จักกันเฉย
รู้จักกันตั้งแต่ตอนที่ยังไม่เล่นละครเลยค่ะเพราะว่าผู้จัดการพอสกับผู้จัดการมินสนิทกันอะไรเงี้ยอืม
ๆได้
แล้วอย่างนี้หนุ่มนอกวงการเขามีงอนไหมคะแบบมีข่าวอย่างเงี้ยเขาไม่สบายใจ
เออมีข่าวอย่างนี้ว่าไง
ไม่มีอะไรค่ะก็รู้ว่าเป็นข่าวเฉยๆไม่เป็นไรเข้าใจค่ะ
เขาเข้าใจไหมคะมีถามไหมหึงไหมอะไรอย่างเงี้ย
หรือเขาไปด้วยหรือเปล่าอันนั้น
ไม่หึง ไม่หึงค่ะไปรับ
อ๋อ
ค่ะ
บอกเป็นทายาทคิดพี่คี
ไม่ใช่ค่ะอืม
หรือว่าทายาทรีสอร์ทเอ่ย
<laughs> ไม่ใช่ค่ะโอ้นี่เดากันแล้วเนี่ยไม่ใช่ค่ะก็คือปกติ
อ่ะแล้วเมื่อไหร่จะพร้อมเปิดตัวคะหนุ่มคนนี้
โหคงยังค่ะอืม
อืมไม่มีงานคู่
ตอนนี้สถานะให้เขาเป็นอะไรเอ่ย
ก็เป็นคนที่เราคุยด้วยตอนนี้แต่ว่าคือถ้าเกิดว่า ถึงขนาดแบบเปิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่กล้าเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเนาะอะไรอย่างเงี้ยอืมมากกว่า
เป็นหนุ่มไหน รู้จักกันได้ยังไง
ก็รู้จักกันจากรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขามีน้อยใจไหมคะที่เราแบบปิดตัวอุบเงียบเรื่องเขาอย่างเงี้ย
เขาเป็นคนเงียบๆด้วยแหละค่ะอืม
คนนี้คุยนานหรือยังคะ
สักพักพักแล้วค่ะ
อืมเห็นว่าเกือบปีแล้วใช่ไหม
กี่เดือนละ
ประมาณนั้นอืม
แสดงว่าซีเลยนะ
ก็โอเคเพราะว่าคือจริงๆเราไม่ คือถ้ามีเวลาก็เจอกันบ้างอะไรเงี้ยเราไม่อยากโฟกัสเรื่องนั้นมากเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้มีอะไรทำแบบเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะอืม
ต้นใช่ไหม
ชื่อต้นหรือเปล่าคะ
อืม มาจากไหนอ่ะ
นี่อย่างสีลมเขาไปหาชื่อต้น
ไม่ใช่ค่ะ
ชื่ออะไรนะคะงั้น
ชื่ออะไรคะ
ไม่บอกดีกว่า
เดี๋ยวมันสับสนนะเดี๋ยวคนเข้าใจผิดว่ามีหลายคน
เดี๋ยวเดากันเยอะนะ
อ่า
ไม่ให้เดากันนั่นแหละดีละ
เดาเดี๋ยวทายาทคิตตี้คิมเดี๋ยวทายาทเขาใหญ่
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ ทั้งหมดที่เป็นข่าวมาไม่ใช่เลยใช่ไหมคะ
ทั้งหมดค่ะ ค่ะเป็นคนธรรมดา
มิ้นค่ะเรา มิ้นค่ะเรา
ธุรกิจ
ศึกษาดูใจกันมาเป็นปีแล้วเนี่ยเราไม่คิดจะเลื่อนสถานะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อย่าเรียกว่าศึกษาดูใจเลยพี่เพราะว่าตอนเนี้ยก็เหมือนก็เราก็โสดนั่นแหละแต่ว่าคือแค่มีคนคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย ตอบแบบดาราอีกแล้ว <laughs> ไม่คือจริงๆมันไม่อยากให้แบบมองตรงนั้นมากอะไรเงี้ยเพราะตัวมิ้นเองก็ยังไม่รู้ว่าอะไรมันชัดเจนรอมันชัดเจนเดี๋ยวอะไรก็เปิดเผยเองอะค่ะ อืมนั่นแหละ
แล้วไปไหนมาไหนด้วยกันได้ปกติไม่ได้ปิดบัง
ไปบ้างค่ะอืม
มีปาปารัสซี่ถ่ายบ้างทำไงฮะ
ไปแถวไหนคะ
อืมนะ
เคยโดนหรือยังเคยโดนมีภาพ
ไม่เคยค่ะ
เราระวังเราระแวงไง
วางระวังตัวดีหรือว่าเราไปที่ที่แบบไม่ค่อยมีใครไปไม่ค่อย
คือ เออคงไม่ค่อยมีใครไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ไปด้วยกันแบบบ่อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนานๆเจอกันที มากกว่า